เพราะงั้น
อ้าวใครคนอื่นมีอะไรบ้าง จะนำเสนอเชิญ
ขอโอกาสค่ะหลวงปู่
อ้าวว่ามา
เนาะ จะไปทำญาติธรรมทุกท่านเจ้าค่ะ ค่ะ วันนั้นได้ฟังหลวงปู่เทศเจ้าค่ะ
หลวงปู่เทศสิ้นแล้วหลวงปู่เทศท่านเสียไปตั้งนานแล้ว
หลวงปู่เทศ
ลงประเทศเทศรังสีเสียไปแล้ว
ท่านเสียไปตั้งนานแล้วหลวงปู่เทศ
ค่ะ
หลวงปู่โพอันนี้
ขอบพระคุณค่ะ หลวงปู่เล่นมุกแต่เช้าเลย
<laughs>
อ่านหนังสือที่จะสอบตอนงาน เพื่อฟ้าดินไม่จบเจ้าค่ะ มันไปอยู่ที่ตรงหน้า สภาวะธรรมของพ่อกับแม่เจ้าค่ะหลวงปู่ ที่หลวงปู่บอกว่า ความเป็นแม่ของสัมมาทิฏฐินะคะแล้วก็หลวงปู่อธิบายสภาวะว่าเหตุปัจจัยที่ เป็นสภาวะคือศีลเป็นแม่ปัญญาเป็นพ่อเจ้าค่ะแล้ววันนั้นหลวงปู่เทศสองคำเจ้าค่ะคือ ขิทาปโทสิกะผู้สนุกสนานอร่อยเป็นโทษแล้วก็มโนปโทสิกะจิตยิ่งใหญ่ที่สุดจิตเป็นพระเจ้าอันนี้เป็นสภาวะที่ ความเป็นแม่ในจิตด้วยหรือเปล่าเจ้าค่ะหลวงปู่
ความเป็นแม่ในจิตหรือเปล่าถ้าจะเรียกว่าเป็นแม่นี่นะ แม่มันหมายถึงความเกิดมันไม่ได้หมาย นะแม่นี่หมายถึงความเกิด เพราะฉะนั้นจิต มันก็เป็นจิตที่ยังไม่ถึงสมบูรณ์สุดยังไม่สูญยังไม่นิพพาน จิตมันก็จะต้องเกิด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  เป็นแม่ นะ จิตที่เป็นนิพพานแล้วจึงจะไม่เกิด นะ เพราะงั้นก็ คนที่ศึกษา ความเกิดแล้วไม่ได้ศึกษาความดับ จึง ไม่รู้จบ นะมันต้องศึกษาความดับด้วย ความดับคืออะไรก็ตรงกันข้ามกันกับความเกิด ความดับก็คือสิ่งที่ตรงข้ามกับความเกิด เกิดอย่างนิรันดร ก็ดับอย่างนิรันดร ได้ ศาสนาพระเจ้าดับอย่างนิรันดรได้ถึงที่สุดถึงขั้น ปรินิพพานเป็นปริโยสาร เมื่อกี้ประเด็นอะไรนะประเด็นลืมตกไป
คิทา
ฮะ
คิทาปโทสิกะกับมโนปโทสิกะ
อ๋อกิตตาปโตสิกะกัมมโนปโตสิกะ
เป็นพ่อเป็นแม่หรือเปล่า
นะเพราะงั้นมันก็เป็นสองอย่าง สนุกรื่นเริงเสร็จแล้วก็ไม่รู้จักดับจิตมโนไม่สูญไม่ปรินิพพานเป็นปริโยสาร มันก็เป็นโทษอยู่ทั้งสองอย่าง ของสิ่งทุกอย่างมันไม่จบมันไม่สูญมันไม่สิ้นทีนี้ศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ มีจบ มีสูญมีสิ้น เมื่อเรียนจบแล้ว ตัวเองจะจบเมื่อไหร่จะแยก ธาตุจิตจิตนิยามของตนเนี่ย แยกธาตุจิตวิญญาณของตนเองเนี่ย แยกตายโดยที่เรียกว่าการตายครั้งสุดท้ายกายสัพเพทาปรมรณาหลังจากการตายนั้นแล้วก็ หมด สภาพของ จิตหรือมโน ของผู้นี้แล้วศูนย์เลยแยกเป็นดินน้ำไฟลมไปเลย ปรินิพพานเป็นปริโยสาร นี่เป็นศาสนาถึงที่สุดแห่งที่สุดในโลกมีอยู่ศาสนาเดียวคือศาสนาพุทธนี่แหละ ที่จบและทำได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ไม่มีทั้งมโนปโทสิกะ ถ้ายังไม่เป็น ยังไม่จบไม่มีความรู้ถึงขั้นจะสลายมโน คุณก็จะหลงอยู่กับขิตทา ความสนุกรื่นเริงของโลก พอมีความสนุกรื่นเริงของโลกก็มีความเศร้า มีความเศร้าโศก คู่กัน เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นผู้จบแล้วจึงไม่มีความโศกเศร้าอโศกะ อโศกะเฮอโศกะเฮ
<laughs> อโศกะฮ่าเฮ่ฮ่า อันนี้คือสนุกสนานใช่ไหม
เมื่อวานดูแล้วบอกว่า
เบิกบาน
แม่เราตั้งชื่อให้อโศกเพราะว่าเราจะไม่มีความโศกต่อไป
อโศกะเฮ่
ใครนะ
ในหนังอโศกพระเจ้า
อ๋อ ใช่ ไม่มีความโศกต่อไป เพราะฉะนั้นสังคมที่ไม่มีความโศก สังคมที่มีแต่ความเบิกบานร่าเริงสุขสำราญเบิกบานใจนี่แหละสังคมคนกลุ่มนี้ จริงๆนะ จนก็สุขสำราญ
จน <laughs> รวยนะไม่สุขสำราญนะฮะ จนในสุขสำราญ
รวยไม่สุขสำราญหรอก จนก็สุขสำราญเบิกบานใจ
จนจนจนนะ
จนจนจน
<laughs> ชื่อเขา
อ้าวของ เถา ปู่เถาเขา จนนะจน
ไม่อันนั้นอาเถาอาเถาถึงทิพย์
อาเถาเถาทิพย์ถึง
ฮะ
อาเถาสื่อ
ทิพย์
อ๋อเถาผู้หญิงเหรอ
ครับ
เถาถึงทิพย์
จนนะจน
นะ
ถึงทิพย์ชื่อถึงทิพย์
อ๋อ จนนะจน